นาแสงเนี่ย
โอ้ว่า
ฟัง อันเข้านั้นมีต้นว่าไฟค้างอันขลามต้องหิมนะมันสิขลามตาโห ถึงตัวนั้นโอ้ยเข้าจองไว้บ่เอามาเลยวันนี้เอามาค่ายให้เลยวันนี้เวียดนาม แล้วเลขวัดนั้นมัน ห้าสิบสามครับสามหมู่ห้าสิบสามหมู่สาม
เรียกเขาเมาบ่ เรียกเขาเมาบ่
เจ้าของเอาแล้วห้าสาม เอาอันนี้เสียของฟันตัวเองเนี่ยก็ห้ามมาฟันเร็ว
เอาแต่อันบ่ฮึกไป
มันฟันให้ แบงค์ยี่สิบน่ะเป็นสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ แบงค์ยี่สิบน่ะเป็นสี่เหลี่ยม ออกเป็นออกเป็นซีซีบ่อยเนาะ
เออ
ห่างเอ้ยว่ะ
ว้ายค่อยไป
เอาว่าเอาซ่องซูนมานะ
ยังห้วยออกมือนะจะว่าค่อยเบิ่งสะคนเด้อ ที่ไปตึกเบ็ดเนี่ยวะ
มันฟันจักเดียวมันแล้ววะ
ไปได้งาแบงค์ยี่สิบ ว่ามันนี้ออกตัวเล็กเนี่ยตั้งแต่มาออกซ่องสูตรแบบแบงค์ยี่สิบมันเก็ตเล็กโอ้ยตายแล้วออกซุ่มซ่องซุ่มซ่องนะ เจ้าข้าเลยวะก็ได้เอาเข้าสนใจจริงหนึ่งอย่างนั้น
ใบละห้าสิบเอ้ย มึงนะลดลดบ่
ยังไม่มีกำไรเลย
เอาให้หกสิบเลย
กำไรเอาไปกินหมดแล้ว กำไรเอาไปกินหมดแล้ว